เกิดเหตุอาคารพาณิชย์นะคะที่อยู่ระหว่างการรื้อถอนตามโครงการก่อสร้าง สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงเกียรติกายเนี่ยค่ะพังถล่มลงมาในระหว่างการรื้อถอนนะคะแล้วก็แม้ว่าจะมีสังกะสีที่เป็นแนวป้องกันอยู่แต่ว่าผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะที่เป็น แอดมินของเขตที่นี่บางพลัดนะคะก็บอกว่าเขาถ่ายรูปได้ในช่วงของการเกิดเหตุเนี่ยก็คือ พบว่ามีการฟุ้งกระจายนะคะแล้วก็เศษต่างๆเนี่ยปลิวว่อนนะคะฝุ่นแล้วก็เศษซากที่พังถล่มลงมาเนี่ยกินพื้นที่บนถนนจรัญสนิทวงศ์ด้วยค่ะ เขาบอกว่ามีข้อสังเกตด้วยว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะก่อนหน้านี้เคยเกิดแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับเหตุของวันนี้นะคะที่เศษซากต่างๆเนี่ยมันกระจายไปบนถนนค่ะเพราะฉะนั้นเขามองว่าในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาที่เขาสังเกตว่ามีการเริ่มรื้อถอนเนี่ย ก็ถือว่าโครงสร้างของการดูแลด้านความปลอดภัยเนี่ยไม่ค่อยจะปลอดภัยมากพอนะคะ
ตอน เหตุการณ์เกิดเมื่อเช้าครับพอดีผมเห็นนะ เขากำลังก่อสร้างครับผมกำลังทุบตึกท้ายรถแยกอยู่ครับผม พอรถแยกเสร็จปั๊บอาคารก็ถล่มลงมาครับ ถล่มลงมาปิดถนนจรัญสนิทวงศ์ไปสองเลนครับผม แต่ดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและรถได้รับความเสียหายครับ
ค่ะซึ่งพี่ก็ถ่ายไว้เอง
ครับผมผมเป็นคนถ่ายไปเองครับผม
ค่ะทีนี้เรามีข้อสังเกตยังไงว่าแบบโอเคมัน เขาทำมานานขนาดไหนยังไงบ้างแล้วเรารู้สึกกังวลมากน้อยขนาดไหนคะ
อ๋อตอนนี้เขาทำมาประมาณสองเดือนแล้วครับผมสองเดือนแล้วก็อันนี้เป็นเหตุที่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองนะครับผมครั้งแรกก็เคยเกิดมาแล้วซึ่งครั้งแรกเราก็มองว่าไม่มีความปลอดภัยแล้วครับผมแล้วครั้งสองเนี่ยก็มาเกิดอีกครั้งหนึ่งมาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะครั้งนั้นคือเกิดยังไงคะ
ครั้งนั้นก็ ไอเป็นเหตุการณ์แบบเดียวกันเลยครับถล่มลงมาครับผมถล่มลงมาแต่ว่าคือไม่ไม่ได้ออกมานอกถนนประมาณนี้ครับผม
ครั้งนี้ใหญ่กว่า
ครั้งนี้ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่า
ค่ะอยากให้ฝ่ายเกี่ยวข้องทำอย่างไรคะ
อยากให้ฝ่ายเกี่ยวข้องมาดูแลความปลอดภัยบ้างครับตรวจสอบทุก อาทิตย์ก็ได้ครับ ในการ safety การป้องกันความปลอดภัยให้กับประชาชนที่เดิน ทางแล้วก็ทางฟุตบาทครับผม